นิดนึง
ครับ
หลายๆอะไรเขากัดแม่หรือเปล่า
เต่ามา
เห็นหลายๆคนร้อง
ครับ
โอมมาตลอดเลย
ครับ
ไลอันมาแปลกๆเปลี่ยนจากโอมเป็นคายได้ไหม
อันนั้นมันอม
อ๋อ
กับคาย
อมใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นอมครับ
กับคายใช่ไหมแสดงว่าพี่เข้าใจผิด
เข้าใจผิดครับ ค่ะ
แล้วก็ได้
ก็ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง
อ๋อเหรอ
สาริกาไร้ลังผมมีแต่คนขอเพลงนี้อ่ะ
อ่ะอันนิดนึง
นิดนึง
พอ
สีกาสองหน้าโอ้ร้องไม่เป็นเลยครับเดี๋ยวต้องโทรตามอาจารย์ทศพลมา อะไรนะเมื่อกี้สาริกาไร้ลังอ่ะ
จ้ะ
เพลงสุดท้ายนะสาริกาไร้ลังนะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกลก็พื้นชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา
อ่าสาริกาไร้ลัง
ขอบคุณครับ สาริกาและลังฮะอ่ะ
ถูกใจแม่
อีกเพลงหนึ่งพอแล้วพอแล้วเอาละเก่าข้างกองฟางมั่ง นิราศรักยังไม่ได้นั่นแหละผมบอกป้าว่าผมร้องไม่เป็นครับ
น้องร้องไม่ได้เพลงนี้ฮะป๋า
ร้องไม่ได้ฮะ ขึ้นต้นรถเมล์รับจ้าง
ใช่สองแอวเรียมรามเปล่าวะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นรถสองแถว
อ๋อเหรอ รถเมล์หรือสองแถวคล้ายกัน ฟังงานเพลงนี้ดีกว่า
รักเก่าข้างกองฟางฮะ
รักเข่าข้างกองฟางครับ